วิคมาค่ะนี่เข้านี่เข้ามามามาใครตูดโควิดมามาอีกเฉยๆใครติดโควิดอืมเร็วไปเก็บเห็ดกันจ้าอ่ะพร้อมมั้ยยังเอาเอาเอากระตามานน้ำลูกเอากระตาเก็บเห็ดมาน่ะเอากระตาเก็บเห็ดมาเร็ว Guck mal, da haben wir irgendwelche Röhrenpilze gefunden, ne? Ja. Guck dir das an Was ach, oh. oh, guck dir das an. Guck mal, und mit Spinne. Guck mal, das ist auch eine Spinne. <laughs> Aber nur eine kleine Spinne. <lacht> <lacht> aber sieht ich auf jeden Fall sehr schön aus, ne? Ich hoffe nicht giftig. Ah, noch mal was? Also unten drunter siehst du, das ist ein Röhrenpilz. Ja. Und ich, also die giftigen, die ich bisher gesehen habe, die haben alle eine weiße Kappe oben. Aha. Und das ist ja irgendwas Rotes. Wow. Also keine Ahnung, was das für ein Pilz ist, aber halt ein Röhrenpilz. Okay. Und อย่างคุณแม่เป็นดูสิเนียนแล้วนั่นสะอาดนะสะอาดเล็กอะนะสะอาดเล็กอะโอ้ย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 สะอาดเล็กอะ เห็ดสองอันหนึ่งสองเาพี่ตาดีนะเนี่ยพ่อฟิลิกตาดีเห็นเห็ดเฮ้ยไอคลายเนี่ยพวมานอกเมียแเราไปตัดก่อนนะเจ้าไซโอมะใสโอมะมาดูสิ Right. Uh. Wow, dann der dann? große kleine Pilzsucher. Dann? Wow. Danke sehr. So, Schau, guck mal. So, machen ja. wir jetzt ein Kleid. So, jetzt. Nee. Mhm. Oh, ein bisschen alt, ne? Ja, sieht Annehmen. schon ein bisschen angedutscht hm, aus. Okay, dann weg. Aber der sieht auch angedutscht aus. โอ้เดี๋ยวเซลใหญ่โตสหดอกใหญ่มากเลยเซลใหญ่สุดขูดจ้าเซลใหญ่สุดขูดนุ้ต้องตัดตัดขาออกก่อนนะคะเดี๋ยวในตะกร้าเราจะเปื้อนมันจะล้างยากต้องเอาเคลียร์ขี้เด่นออกก่อน เราค่อยไป <can> ล้างจะได้ล้างง่ายๆเอ็ดคันดัสฟิลิกบิทนะเอ็ดคันดัสมามาคันดัสเอชเอชเอชเยอะก้มดันซุปเปอร์ฟิล hmm. uh ิก yeah, แ mm ั hmm. ่ฟิลิกคอยจะเอาจะว้าวเซียโกลสกูมาดีครับยัาชนอันนี้ดอกเล็กๆนะ นี่ดอกเล็กๆอุนัสกูสอนั่สมูทอนันดิชาเบบี้ว้าวไปจ้าคอคอนักอุนฟทีกันฟิลิเคิลส์ฟรีนอันนคอบตูนอืมเฟร็กส์อันนึงคอปตาเฟร์ทนะโอ้อยากเล่นมีตอบัดนี้อยากเล่นมีตอนะคอม ต้อลรงซ้ำรั้งกาแเล็กน้อยๆๆๆนี่ค่ะเบิงโอ้เมื่อนี้มันหมานค่ะมีเห็ดเพอร์เห็ดอ่าไอ้ยังไรเห็ดเพอแล้วก็เห็ดผึ่งใช่มมตเพลามากฝุนเนาะเห็ดมุกเห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุกไข่มุเพออินดซี Du sollst jetzt mit der Mama mal da laufen. Wir machen jetzt mal ein Video von dir. Nein, ich auch Video machen. Und du willst auch Video machen? Du bist eine kleine Nervensäge, ne? Ich will auch Video machen. Jetzt helf doch mal bitte der Mama beim Pilze suchen. Nein, ich helfe nicht. Du hilfst nicht? Nein, ich ich Machst du den Moritz? Hm?

จะพบกันใหม่ค่ะชื่อโอ้เห็นเห็ดอีกแล้วอือฮัใช่อร่อยอร่อยมันมีเห็ดร่มด้วยแต่แม่ อคาทเฟนพีซ่าะมันเหมือนกับคาร์ทฟนมันเหมือนกับอันนมันมันเหมือนกับมันฝรั่งพอไรเอิคารทเฟนยาดังค์ฟลิกเดนเดนอฟเเมบิทอบิทอฮินเยสม่มาฮัตดีดันฮันอวาน ฉันไม่เห็นนะิลิปฟิลิฮนนมีแล้วฮันนาางฉันบอฉันไม่อ้อ้บล่างมือเพื่วะฉันบล่างมือดอกเพนวะบล่างมือนั่นเอามือเสร็จเอกมือฉันบเพื่อนเพ่วะชิปแอนทอด เป็นเห็ดไข่มุกนะคะเห็ดไข่มุกหรือว่าเห็ดมุกะะ่ะอันนี้เป็นเห็ดมุกนะคะเห็ดไข่มุกชุบแป้งทอดค่ะนี่ค่ะยังอมน้ำมันอยู่ค่ะยังสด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 จากปลาค่ะ มาค่ะแล้วชิมเบิ้งชิมให้ดูป๊อปอืมชอบอืมอร่อยแซ่บอืมแซ่บไปจ้า ช่วยแล้วตัวกสือล้ตัวกะสือล้ตัวกสือล้วช่วยล้ให้เร็วขึ้นพูดมาเร็วขึ้นเร็วขึ้นสูงสูงมันบอกว่าเร็วขึ้นสูงสูงสูงสูอย่าฟูตัมามาฟูตัวโวย โตแล้วนั่งชิงช้าได้ของผู้ใหญ่แล้วนี่ จมกินน้องสองมือสองมือไหว้ก่อนไห<ว>สองมือก่อนสวัสดีครับแม่กินกน้ำไหวสวัสดีสองสวัสดีครับคุณแม่ <c oughs> ไอายอ,ออยากให้ปิดกล้องแล้ววันนี้เอฟเวอร์ฟุตเชนเฮฟวี่น <c oughs> ิสเราจะจูบแก้มคุชชีโอ้โู้ออูคุชมาคุณแม่ สวัสดีครับคุณยายไีครับคุณแม่เอาจะไปะเปิดเสือ้อสวัสดีครับคุณยายด้วยไครับส,ส,สวัสดีครับคุณยายเอาคนขี่ดือ้อเอาคนขี่ดื้อยังไงล่ะกินนอมอ,โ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 อีกอบอคุณยายเรียกคุณยายก่อนสวัสดีครับโอม,มาอ้ยคนขี่ดือ้อ นั่นนั่นว่าเซนได้เส้นไอ้ข่อยเชนเด็ไอ้ข่อยเชนกระแตน้อยบนเนี่ยกระแตน้อยบ่อ๋อเดอะฟิชปลาโอ้ baby fish เขาเป็น baby fish ก็เป็นฟิชน้อยเป็นปลาน้อยโอ้บลัใส่เสื้อสีฟ้าด้วยอู้หู้ มันต้องีล ila และ้วตาลแลตก็สีน้ำตและสีล ila ลโรส่าแะสโรส่าสีชมพูสีชมพูสฟิลิสักสวัสดีครับคุณแม่คนขี้ดื้อบิ้งๆนี่คนขี้ดื้อนี่เห็ดแบบนั้นอ้าวปิดเสีย อ้าวเจ้าไปค่ะคุณแม่ไปค่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่โอ้ยว้าวภาษ์คุณแม่คุณแม่คุณแม่ค่ะซุปเปอร์ Das ist ein großer Pilz. Großer Pilzer. Wow. Dann, guck mal. Und dann sauber. Bisschen. Sauber. Wow. Und dann, guck mal. Da rein in den Eimer. Der gute Helfer, super! สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายอยากอยู่ซึ่งตึงก่อนบรื้อให้ลูกเบิ่งด่าตังค์ค่ตังค์ค่ะฟิลิคุณอ้องไอ้น้องไอ้บีเทอร์ด่า้าบอกออกเสียดายได้เนอะ เออเก็บเห็ดเป็นลูกทรายเบอร์อย่าบิทเตอร์ฟลุกบิทเตอร์ฟลุคแล้วเชื่อแม่เลือกเห็ดเลือกเห็ดออกเป็นเห็ดผึ่งอื ยาเพื่นจำได้ยาเพิ่นจำได้ว่าเพิ่นเออเก็บดอกนี่ยาชนเพิ่นจำได้ว่าดอกนี้เพื่นเก็บโอโอโอหักเบิร์ตบนน้อยาาซอยานซอย da bitte